กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ครับของ Destination of Speed นะครับก่อนที่จะไปเรื่องของน้องมีนนะฮะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เฉลยไปแล้วว่าความเร็วเฉลี่ยนี่เป็นข้อมูลจากกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ในกทมเนี่ยคนขับรถความเร็วเฉลี่ย สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนะเบสน้องมีน
จ้ะ
ผมยังคิดอยู่ในใจว่ามันน่าจะช้ากว่านี้นะ
เอ
อืม
อ
ไม่รู้แต่แต่เป็นมันมันเป็นเป็นข้อมูลน่ะ
เอาเป็นเอาเป็นว่าเฉลี่ยเป็นข้อมูลค่าเฉลี่ย
คืออาจจะเฉลี่ยคนขับตอนดึกๆเอามารวมกันหมดเลยไง
อุ้ยตายแล้วคุณดึกแล้วเกินสิบเก้า
มาก็ต้องอย่างนั้น
อ่
งงจัง
ไงต้องอย่างนั้นแต่ว่า
าเฉลี่ยทั้งทุกเวลา
เขามีไหมเขามีข้อมูลไหมว่าในอนาคตหลังจากตรงนี้แล้วมันจะ
มีมี
ครับ
เหลือเร็วขึ้นหรือช้าลง
เขาเขาคาดว่านะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองคืออีกสิบสองปี
ครับ
สิบสอง ปีคุณผู้ชมจะมีความเร็วบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครอยู่ที่
อืม
สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช้าลงไปอีก
ช้าไปอีก
เป็นเพราะรถมากขึ้น
ทุกวันนี้ ถูกค่ะ
แล้วก็พื้นที่จราจรถนนน้อยลง
ครับ
ใช่แต่ว่าทางกรุงเทพเนี่ยเขาก็มีการแก้ไขปัญหานะเขาบอกว่าเขาเริ่มทำทางลอดซึ่งก็มีหลายจุดที่ที่จะเสร็จทันใช้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
ใช่แล้วก็ระบบรางอีกก็ต้องเข้ามามีส่วน
ครับ
อืมถูกต้องค่ะ
เกี่ยวข้องเพราะว่าตราบใดก็ตามที่มีระบบราง
อืม
รถไฟฟ้าบนฟ้าใต้ดิน
ครับ
อืม
มีมากขึ้นครบตามที่รัฐบาลได้ประกาศเอาไว้
ค่ะ
ผมว่าถนนก็น่าจะว่างกว่านี้อ่ะ
อืม
แต่ก็อาจจะต้องแก้กันเรื่องของเขาเรียกว่าพฤติกรรมของของของคนกรุงเทพไง
อ๋อตรงนั้นต้องสร้างจิตสำนึกครับ
แต่ว่าอันดับแรกเลยดูจากความเร็วเฉลี่ยเนี่ยน้องมีน
ใช่ต้องแทนคนกรุงเทพ ค่ะ
รถพอร์ชที่มีอยู่เนี่ยขายทิ้งก่อนเลยนะ
เฮ้ยเบื่อ เงินเหลือ
มันขับได้ไม่เต็มกำลัง
พี่พี่หนูนะใช้รถแค่ หนึ่งพันสามร้อยซีซีเท่านั้นแหละเบาๆ
อ๋อเหรอ นะฮะอ่ะนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันเป็นเกร็ดความรู้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ Destination of Speed ครับน้องมีนก็ยังพาเราไปที่บุรีรัมย์คราวนี้ไปออกกำลังกายกันด้วย
หนึ่งงานใหญ่หนึ่งงานใหญ่ที่บุรีรัมย์นั่นก็คืองานบุรีรัมย์มาราธอนปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด
ครับ
ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานใหญ่มากนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจที่จะไปร่วมวิ่งกันที่บุรีรัมย์
อืม ครับ
มีนี่แหละค่ะจะเป็นตัวแทนพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ
ไปวิ่งเหรอ
ไปร่วมสำรวจเส้นทางเฉ
อ๋อ
ยๆก่อนก่อนก่อนนะเบสก่อน
ไป survey
ไม่นึกว่ามีนจะไปวิ่ง
โอ้แน่จริงทำไมไม่วิ่งไปเลยอะ
โอ้เดี๋ยวคอยดูวันจริงเดี๋ยวคอยดูวันจริง
มาราธอนน่ะสี่สิบกิโลเมตรกว่า
วันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ใสๆ สี่สิบกิโลเมตรนี่การกระนึงนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคุณไปประเภทระยะฟัน ระยะ
fun run fun run
ฟันรันก็พอห้ากิโลเมตรเอาให้รอดก่อนเถอะ
โอ้ ผมเนี่ยเขาเขาวิ่งสายกันสายสุขภาพผมวิ่งสายน่ารัก
ครับ
<laughs> นะคะเดี๋ยวมิ้นจะพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่านค่ะไปร่วมสำรวจเส้นทางการวิ่งมาราธอนที่บุรีรัมย์นะคะ
ครับ
ไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างและสวยงามขนาดไหนไปชมกันใน Destination of Speed ค่ะ มาถึงจุดเริ่มต้นของบุรีรัมย์มาราธอนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะมินจะขออาสารับหน้าที่พาคุณผู้ชมนะคะ เขาเรียกว่าเกาะติดทุกเส้นทางในการวิ่งมาราธอนในครั้งนี้ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะผ่านสถานที่สำคัญสำคัญในบุรีรัมย์ที่ไหนกันบ้างไปที่จุดเริ่มต้นของเราที่นี่สนาม Chang International Circuit ค่ะ กิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เมืองบุรีรัมย์แห่งนี้ค่ะในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้กับบุรีรัมย์มาราธอน สองพันสิบเจ็ด แน่นอนว่าเป้าหมายก็เพื่อที่จะให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นหนึ่งในสนามแข่งขันมาราธอนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและเป็นจุดหมายปลายทางของนักวิ่งจากทั่วโลกค่ะที่จะต้องการมาสัมผัสกับบรรยากาศมาราธอนแห่งอารยธรรมสักครั้งในชีวิต โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ได้รับการออกแบบการแข่งขันค่ะให้เป็นมาราธอนที่มีมาตรฐานสูงสุด โดยความร่วมมือของสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สหพันธ์กรีฑาเอเชียสหพันธ์กรีฑานานาชาติและการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ โดยเส้นทางการวิ่งในครั้งนี้นะคะก็มีให้เลือกกันถึงสี่ประเภทด้วยกันค่ะนั่นก็คืออย่างแรกเลยมาราธอนระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร อย่างที่สองก็จะเป็นฮาฟมาราธอนค่ะกับระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร อย่างที่สามเป็นมินิมาราธอนค่ะระยะทาง สิบ กิโลเมตรและสี่นั้นเป็น fun run ระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ซึ่งตลอดระยะทางเส้นทางการวิ่งนั้นจะผ่านสถานที่ทางประวัติศาสตร์และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองบุรีรัมย์ โดยเฉพาะไฮไลท์ของการแข่งขันกับการวิ่งประเภทมาราธอนนะคะตลอดระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรก็จะวิ่งผ่านที่ไหนกันบ้างมีนจะพาไปสำรวจกันค่ะ หลังจากที่เหล่านักวิ่งนั้นออกตัวจากจุดสตาร์ทและจะวิ่งภายในสนาม Chang International Circuit ค่ะเป็นระยะทางราว สี่ กิโลเมตรก็จะออกจากสนามเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สองสองหก ผ่านทุ่งนาและทัศนียภาพที่สวยงาม จนถึงบริเวณสันเขื่อนห้วยจระเข้มากค่ะ ถ้าวิ่งกันมาประมาณ สิบ กิโลนะคะ เราก็จะมาถึงจุดนี้ค่ะที่ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่เลยของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มีพื้นที่กว่า สามพัน ไร่นะคะ ที่ต้องบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เขาทดลองปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่แรกในประเทศไทยด้วย ถ้าวิ่งมาตอนเช้าตรงนี้นะ ฟินแน่นอน ที่สำคัญนะคะ ยังได้รับให้เป็นการจัดอันดับให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติอีกด้วยค่ะ หลังจากผ่านจุดกลับตัวบริเวณหน้าวัดทุ่งสว่างศรีแล้ว เราก็จะย้อนเส้นทางเดิม วิ่งบนสันเขื่อนอีกครั้ง ก่อนตรงออกสู่ทางหลวงหมายเลข สองสี่สี่ห้า ค่ะ วิ่งมาราว สามสิบ กิโลเมตร ก็จะมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งของเมืองบุรีรัมย์ นั่นก็คือวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงค่ะ
สำหรับใครที่มาวิ่งนะคะ ก็จะผ่านกับที่นี่ด้วยค่ะ นั่นก็คือวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงนั่นเองนะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยวิ่งผ่านแล้วก็แวะขึ้นไปเที่ยวกันข้างบนค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งสำคัญแหล่งหนึ่งของบุรีรัมย์เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมินมาชมกันค่ะว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ใครที่ชื่นชอบศึกษาประวัติศาสตร์ธรณีวิทยาและชีววิทยาห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟ ที่ยังคงปรากฏร่องรอยปากปล่องให้เห็นกันได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวละค่ะ วิ่งต่อมาอีกราว ห้า กิโลเมตร เราก็จะพบกับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
เหล่านักวิ่งทุกท่านคะ เมื่อมาถึงจุดนี้นะคะ นั่นก็คืออนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองค่ะ ถือว่าคุณมาถึงกิโลที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ วิ่งเข้าไปในเมืองอีก ห้า กิโลเมตร ก็จะกลับมาผ่านเส้นทางนี้เพื่อไปยังเส้นชัยกันค่ะ
พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่พสกนิกรชาวบุรีรัมย์นั้นได้ร่วมกันสร้างขึ้น จากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งผู้สถาปนาเมืองบุรีรัมย์ค่ะ หลังจากที่วิ่งผ่านบ้านเรือนร้านค้ากลางเมือง และศาลากลางจังหวัด ชมวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวเมืองบุรีรัมย์กันแล้ว เหล่านักวิ่งทั้งหลายก็เข้าใกล้เส้นชัยกันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะด้านในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะสำหรับจุด finish ในการวิ่งมาราธอนในระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรค่ะ ที่นี่เลยค่ะ บุรีรัมย์แคสเซิลนั่นเองนะคะ ขอบอกว่างานนี้คุณผู้ชมค่ะ ได้ชมบรรยากาศสวยๆ ดีๆ วิ่งเพื่อสุขภาพที่สำคัญนะคะ ก็จะได้มารวมกันอยู่ที่จุดๆนี้ ใกล้สนาม Chang International Circuit นี่เองค่ะ เจอกันนะคะ สิบสอง กุมภาพันธ์ ไม่ใช่วันวาเลนไทน์แต่ใกล้วันวาเลนไทน์เป็นวันวิ่งมาราธอนค่ะ มาเจอกันที่นี่ที่บุรีรัมย์ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วเตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ
ครับ
เจอกัน สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์ที่บุรีรัมย์ค่ะ
อ่านะครับแล้วก็ออกสตาร์ทจากสนาม Chang International Circuit ออกสตาร์ทจากสนามแข่งรถ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็วนมาที่บุรีรัมย์คาสเซิล
ค่ะ
นะครับแต่ว่าครั้งนี้อีกหนึ่งความสำคัญก็คือเขาบอกว่ามีการอ่าอ่าเขาเรียกอะไรทำลายสถิติรางวัลสำหรับคนที่ทำลายสถิติ
รางวัล
ค่ะ
แชมป์ประเทศไทย
หมายถึงว่าวิ่งวิ่งมาราธอนเต็มเนี่ยนะ full distance เนี่ยนะ
ครับ
ความเอ่อเวลาเดิมเท่าไหร่
สถิติประเทศไทยคงกระพันอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
สองชั่วโมง สิบ เก้าจุดสามสามวินาที
โอ้โหยี่สิบปีแล้วนะ
ใครทำได้ครั้งนี้เอาไปเลยฮะหนึ่งล้านบาท
ต้องเร็วกว่าสองชั่วโมงสิบเก้านาทีสามสิบสามวินาที
จะสิบเก้านาทีสามสิบสองวินาทีได้
เอาแน่นอนก็เร็วกว่าไง
<laughs> มีนสนใจไหม
ล้านหนึ่งเหรอ
หนึ่งล้านบาท
โอ้ยเดี๋ยววอร์มร้องแต่วันนี้เลยดีกว่า
อ่ะแล้วบอกจะ fun run แค่ห้ากิโล
โอ้ยถ้ามีเงินล้านหนึ่งเนี่ยงก
งกงก
อ่ะก็ไปพบกันได้นะครับกับการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ
สำคัญกว่านั้นอายุเกินเจ็ดสิบปีไม่คิดค่าสมัคร
นี
เดี๋ยวผมจะบอกพี่หมอเอาชัยผมไปวิ่งด้วย
่ โอ้เราวิ่งระดับมาราธอนด้วยนะไม่ใช่
ค่ะ
เป็น Chief Medical Officer ของ World Touring Car สนามช้างนะ
fun run นะ ครับ โอ้โหเดี๋ยวน่า
ค่ะ
อาจารย์หมอเอาชัยกาญจนพิทักษ์
จะไป ไปร่วมสนุกกันตรงนั้นในวันนั้นสิบสอง
ใช่ครับไปวิ่งแน่
กุมภาพันธ์เจอกันได้บุรีรัมย์มาราธอนนะครับทีนี้เราจะพักกันอีกสักครั้งหนึ่งครับกลับมาช่วงหน้ามาติดตามรายการกันต่อครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วครับติ่งยานยนต์พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับกลุ่มคนที่มีความรักความหลงไหลใน Mitsubishi Evolution หรือ Evo กันมาแล้วจะไม่พูดถึงอีกหนึ่งรถที่อยู่ในตำนานที่เป็นคู่แข่งกันตลอดกาลอย่าง Subaru Impreza คงจะไม่ได้ซึ่งหากย้อนกลับไปในช่วง ยี่สิบ ปีก่อนชื่อของ Impreza คงไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนวันนี้เราจะไปร่วมค้นคำตอบกันว่าทำไม Subaru Impreza จึงได้ครองใจนักเลงรถผู้รักความแรงมาได้ยาวนานถึงขนาดนี้
ครับก็เริ่มต้นที่ชอบ Subaru นะครับก็เพราะว่าเป็นรถที่ใช้เครื่องบ็อกเซอร์ซึ่งไม่เหมือนกับเครื่อง Evo นะครับก็มีความแตกต่างเป็นคู่กัดกับ Mitsubishi Evolution นะครับ ทุกคนที่อยู่ด้วยกันก็รู้จักกันนะครับก็ชวนกันมาวิ่งงาน Special All Wheel Drive ที่นี่นะครับ
เริ่มต้นจาก เสียงของเครื่องยนต์นะฮะบ็อกเซอร์ซึ่งมันมีเสน่ห์ในการที่มันเป็นเสียงของมันเอกลักษณ์ของมันนะครับชอบมาเด็กแล้วครับแล้วก็พอโตมามีโอกาสก็เลยซื้อมาใช้
จริงๆแล้วการแข่งรถเป็น เป็นเหมือนของเล่นของพวกเรานะฮะเรามีเรามีรถบางคนอาจจะบางคนอาจจะชอบกอล์ฟไปตีกอล์ฟมีความสุขแต่ว่าเราอยู่กับซูบารุแล้วเราก็มีความสุข ก็เพื่อนๆเราก็ใจตรงกันครับ มีมีความชอบเหมือนเหมือนกันชอบรถชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตชอบ ซูบารุแล้วก็เราก็รวมตัวกัน
ก็รู้สึกดีมากครับ เป็นสนาม International แรกของเรา แล้วสนามก็ใหญ่มากกว้างมาก เป็นครั้งแรกที่ได้มาครับ